ที่มีบัตรเครดิตหลายใบ มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆเขาอาจจะเรียกได้ว่าไม่ใช่คนที่มีสภาพคล่องทางด้านการเงิน เราอาจจะไม่ได้มองคนแค่เปลือกนอกอย่างเดียว แล้วคนแบบไหนเนี่ยที่เรียกว่าคนที่มีเงินจริงๆ หรือมีสภาพคล่องจริงๆ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องเริ่มสนใจทางด้านการเงิน เห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยข่าวนี้ค่อนข้างดังเลย คนไทยเนี่ยมีเงินในบัญชีไม่ถึง ห้าร้อย บาทมากกว่า สิบสอง ล้านคน พอให้ Short Talk ก็มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นถือกระเป๋าแบรนด์เนมมีบัตรเครดิตเยอะๆเนี่ยคนพวกนี้เขาเรียกว่าคนที่มีเงินเยอะจริงๆหรือเปล่า หรือเรียกว่าคนที่มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายจริงๆหรือเปล่า วันนี้เราจะมาพูดกันว่าแล้วคนแบบไหนเนี่ยที่เรียกว่าคนที่มีเงินจริงๆหรือมีสภาพคล่องจริงๆในทางด้านการเงินเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่มีเงินจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าใจสองคำนี้ก่อนคือคำว่าสินทรัพย์กับคำว่าหนี้สินเราจะมาพูดถึงสินทรัพย์ก่อนสินทรัพย์หรือ asset ขอแบ่งออกเป็นสี่ประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องขอยกตัวอย่างพวกเงินสดเงินฝากในบัญชีเงินสดเงินออมเนี่ยจะมีสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องเพราะว่ามันไม่ต้องผ่านการแปรผันที่เราสามารถใช้จ่ายให้มันมีสภาพคล่องได้ สินทรัพย์ประเภทที่สองเนี่ยคือสินทรัพย์ประเภทเพื่อการลงทุนสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยพวกหุ้นกองทุนพันธบัตรซึ่งการลงทุนแต่ละประเภทก็มีความเสี่ยงตั้งแต่เสี่ยงสูงเสี่ยงกลางถึงเสี่ยงต่ำแล้วแต่ว่าใครชอบลงทุนแบบไหนสินทรัพย์ประเภทต่อไปสินทรัพย์ใช้จ่ายส่วนตัวหรือสินทรัพย์มีค่าสินทรัพย์ใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นพวกบ้านคอนโดที่ดินของสะสมต่างๆอันนี้จะเป็นสินทรัพย์ใช้จ่ายส่วนตัวสินทรัพย์ประเภทที่สี่เนี่ยคือสินทรัพย์อื่นๆสินทรัพย์อื่นๆก็จะเป็นเช่นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนหรือลิขสิทธิ์ทางปัญญาอย่างเช่นบริษัท Horganice ก็ได้และสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าสินทรัพย์แล้วต่อไปเราขอพูดถึงหนี้สินเราจะมาพูดในส่วนของหนี้สินหนี้สินเนี่ยขอแบ่งเป็นสองประเภทสองประเภทง่ายๆคือประเภทที่หนึ่งคือหนี้สินระยะสั้นประเภทสองคือหนี้สินระยะยาวหนี้สินระยะสั้นเนี่ยจะเป็นจำพวกบัตรเครดิตหนี้เพื่อกู้ซื้อสินค้าพวกซื้อของที่เราอยากได้ทั่วไปหนี้สินระยะยาวเนี่ยจะเป็นหนี้สินที่กู้ระยะยาวซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดจะเป็นหนี้สินในระยะยาวหนี้สินเนี่ยมันควรมีไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสินทรัพย์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาทางด้านการเงินเนี่ยก็บอกว่าถ้ามีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรรีบแก้ไขโดยด่วนหลักการที่จะดูว่าใครเนี่ยมีเงินหรือมีสภาพคล่องจริงๆเขาจะใช้การนำสินทรัพย์รวมมาหักกับหนี้สินแล้วเราก็จะได้ความมั่งคั่งสุทธิความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยจะบอกว่าคุณเนี่ยมีการเงินที่มีสภาพคล่องจริงๆหรือเปล่าแล้วทีนี้เราจะเห็นได้ว่าใครหลายคนเนี่ยที่มีบัตรเครดิตหลายใบมีกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกได้ว่าไม่ใช่คนที่มีสภาพคล่องทางด้านการเงิน เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ได้เราอาจจะไม่ได้มองคนแค่เปลือกนอกอย่างเดียวแล้วก็มีทริคเล็กๆที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเนี่ยให้ข้อคิดไว้ถ้าเราอยากจะมีหนี้สินเราอาจจะต้องมีหนี้สินที่เป็นประโยชน์หนี้สินที่เป็นประโยชน์ก็คือหนี้สินที่ทำให้เราเกิดรายได้หรือจะเป็นหนี้สินที่ที่เราไปซื้อบ้านซื้อคอนโดทำให้เกิด การใช้ประโยชน์หลายคนอาจคิดว่าซื้อรถอาจจะเป็นหนี้สินแต่ว่าถ้ารถเนี่ยเอาไปใช้แล้วก่อให้เกิดรายได้เอาไปใช้ทำงานแล้วก่อให้เกิดรายได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนี้สินที่มีประโยชน์และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราไม่ควรสร้างหนี้จากการใช้เงินเกินตัวนี่อาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่ให้คนรุ่นใหม่เริ่มมาสนใจทางด้านการเงินมากขึ้นว่าสิ่งที่เรามีสิ่งเราใช้ตอนนี้มันเกินตัวเราจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเติบโตและมีการเงินที่ดีได้ในอนาคต